สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องเจริญพระหลุดหลักร้อย มีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC นะ เช่นเคยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีสี่สี่สิบสี่รายการ ชมเผื่อชอบสะดุดตาทักหาติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลย แล้วก็ราคาสามร้อยอยู่ด้านบนนะพี่นะ วันนี้มีหลักพันอยู่สองชิ้นนะมั้ง สองชิ้น ถูกใจทักได้เลยนะ ติดต่อได้เลย งดต่องดจองนะเอาฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง น้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแรมซูมแป๊บหนึ่งจะได้ไปชมหมายเลขที่หนึ่งกัน อ่า เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย อืม เป็นทุกรอบอะโทรศัพท์อะ นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นสมเด็จนะพี่นะ ไม่รู้พิมพ์อะไรอะแต่มันเก่า หมายเลขที่หนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปได้เลยนะ สนใจทักได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชอบของปิด ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สองนี่ค่ะ รูปหล่อปั๊มน้อยนี่หลวงปู่เผือกหรือเปล่า โอ้ หลวงพ่อทองสุข นี่ค่ะ จัดไป แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะหลวงพ่อทองสุข ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม นี่ค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญ หลวงปู่มั่น เหรียญหลวงปู่มั่น นี่ค่ะหมายเลขที่สาม สึกพอประมาณนะแต่มันสวยพี่พี่ศูนย์กว่าหนึ่งศูนย์แปด จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ พระปิดตา อันนี้หลวงปู่เอี่ยมนี่เลยนี่หมายเลขที่สี่ จัดได้เลยจัดได้เลยนะจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า เป็นพระกริ่งอันนี้มันมีตะปูด้วยอ่ะเนี่ย หลวงปู่โต๊ะเนาะ จัดไปหมายเลขที่ห้านะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก อันนี้เจ้าเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องผงน้ำมัน สองห้าสามเจ็ด มีดอกบัวด้วย เนี่ย จัดไปไม่ใช่เจ้าคุณนอนหรอกมั้ง ดูกันเอาเองนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด หลวงพ่อผางหมายเลขที่เจ็ดขอนแก่น จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบมีหลายที่ มีหลายจังหวัดอยู่รวมกันนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด เป็นจอบหลวงพ่อเงินหมายเลขที่แปด หลวงพ่อไปบางบึงตะโกนจัดไป ต่อไปหมายเลขที่เก้า อันนี้หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ นี่ค่ะใช่หลวงปู่สุขหรือเปล่า หมายเลขที่เก้านะจัดไปห่วงเชื่อมด้วย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบตาหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบตาจัมโบ้ นี่สวยจริงคนหนึ่งหา ทักหาน้องแรมได้เลยจัมโบ้ตูหลวงปู่โต๊ะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดอันนี้เป็นเหรียญชพโล นี่ค่ะ ปีสองหกจัดไปสวยๆ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสองอันนี้เบี้ยแก้เนื้อตะกั่ว เนี่ยมียันนะเขาเรียกหลวงปู่บุญ จัดไปหมายเลขสิบสองต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม ขุนแผน หมายเลขสิบสามจัดไป จัดไปสวยมากแล้วก็เก่าต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ นี่ค่ะ เนื้อชินนะพี่นะเนื้อชินสนิมแดงเขาเรียกว่าล่วงนั่งหรืออะไรนี่เนี่ย จัดไปสวยจัดนี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้าจิ้งจกตุ๊กแก นี่หมายเลขสิบห้าสวยมาก เนี่ยเคยเห็นบ่อยนะตุ๊กแกอะไรจิ้งจกเนี่ยแต่ไม่รู้ออกที่ไหนเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหกนี่ค่ะ หลวงพ่อเงินเนื้อดิน จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมโอนจัดได้เลยนะ ไม่ให้ต่อ ไม่ให้จองต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตเนื้อดิน หลวงปู่ทวดนี่เลี่ยมแล้วจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด เนื้อชินสนิมแดง อันนี้ลบ เอ๊ะลพบุรีหรือเปล่า น้องแรมดูไม่เป็นหรอกพูดไปงั้นแหละพี่ต้องดูกันเอาเองนะ จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบเก้าหลวงปู่ทวด ช้างให้ หมายเลขสิบเก้าเนี่ยทวดทิม ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ ลีลา เนื้อชินตะกั่ว อันนี้มี เขาเรียกอะไรลูกแก้ว อันนี้เหมือนหลวงพ่อสดเลยเนาะ จัดไป มีพระร่วงด้วยอ่ะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านหมายเลขยี่สิบเอ็ด ถูกใจทักหาน้องแรมนะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสี่สิบสามรายการ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหมายเลขยี่สิบสอง โคตรจึงอ่ะโคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม อันนี้เป็นเขี้ยวเสือ นี่ค่ะหมายเลขยี่สิบสาม จัดไปเขามีรอยจานพร้อมนะเขี้ยวเสือต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ พิฆเนศหมายเลขยี่สิบสี่ จัดไปทรงยืน ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า จอบหลวงพ่ออะไรอ่ะ นี่ค่ะ เขียนเลขหนึ่ง มีโค้ดหนึ่งตัวหลวงพ่อขวัญมั้งเนี่ย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก นี่ค่ะ เนื้อชินนาคปก เนื้อชิน หืมพระลุเนื้อชินเก่าจัด หนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปติดต่อน้องแรมได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด ซุ้มกอขนมเปี๊ยะ เนื้อสีดำนะหายากแล้วมีหมายเลขยี่สิบเจ็ด ลายนิ้วมือปั้นอยู่ด้านหลังจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อโอ้โห อันนี้ทำไมสวยจัด นี่ค่ะหลวงพ่อเงิน เข้าตำรา ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า อันนี้ไม่รู้อะไรแต่อันนี้โคตรหนักอะเนี่ยแกะก็ไม่ออก ถ้าแกะก็คือหลุดอะฝามันหาไม่เจอนะพี่นะ เนี่ยเป็นตะกรุด จัดไป หมายเลขยี่สิบเก้าต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสแตมป์เสด็จพ่อรอห้า นี่ค่ะ จัดไปนานมากแล้วนะสแตมป์สะสมมั้งเนี่ย สองบาท ต่อไปหมายเลขสามเอ็ด พระครูรอดสามเอ็ด จึงได้จึง ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง หล่อโบราณอันนี้พระนอนนะพระนอนอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้ลำถวายสององค์หล่อโบราณ จัดไปบางคานหลวงพ่อเงินบางคาน โหมีหลายพิมพ์มากหลายแบบมากจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสาม หลวงพ่อทวดสามสิบสาม <coughs> วัดช้างให้นี่ค่ะจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ ปกโพหลวงพ่อกลวยหมายเลขสามสิบสี่ นี่พูดจริงอ่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้า เหรียญเก่าเนี่ยเคยเห็น ผ่านตาหลายหลายครั้งนะแต่ไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไร เนี่ย จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามหก ว้าพระน่ารักจัด นี่ จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามเจ็ด นี่ค่ะ สามเจ็ด จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามแปด ตุดหนังเสือ สามแปดจึงได้จึงนี่ค่ะ ต่อไปก็สามเก้า หลวงปู่สุขเนื้อชิน หลังรอยจันทร์นี่ชินตะกั่วนะไม่ใช่ชินเงินนะ สามเก้านะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ อันนี้เป็นเสือ นี่ค่ะ จัดไป ชมเปิดชอบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ อันนี้พระพรหมมั้งเขาเรียกพระพรหมไหม สี่กรสี่หน้าเนี่ย จัดไป หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะ น้องเจแรมจะไม่สันทยาเยอะ เพราะว่าเรานิทานไม่เป็น ขอคนที่ชอบจริงๆอ่ะ ชอบ ชอบพระเครื่องจริงๆเนี่ย จัดไปได้เลย ต่อไปก็สี่สิบสอง หลวงปู่ข้ามมองว่า สมเด็จหลวงปู่ข้ามมองว่า ระยอง สี่สิบสอง จัดไป ต่อไปก็สี่สิบสาม หลวงปู่ หลวงพ่อเงิน จอบ หลวงพ่อเงิน จอบเล็ก อือหือ เก่าจัด ต่อไปก็สี่สิบสี่ เหรียญจุฬาลงกรณ์ นี่ค่ะ หลวงพ่อเปิ่นปลุกเสก วัดบางพระนครปฐม มหาราชาโชค ค่ะ จัดไป สี่สิบสี่ นะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปน้องเจแรมจะพาไปชม ชิ้นละสามร้อย ค่อยๆไล่ชมทีละชิ้น อ่า เริ่มชิ้นแรกเลย นี่ หลวงปู่ทวด สามร้อยนะพี่นะ เก่าจัดประหลัดโบก นี่เป็นไง เป็นไงจึ้งไหม นี่ สามร้อยจัดไป หลวงปู่ทวด ต่อไปเป็นมเหสวน แต่นี่เหมือนจะเป็นเนื้อตะกั่วนะ ไม่รู้ใช่ปะ ไม่งั้นก็มีสองอย่าง ตะกั่วกับทองเหลือง มเหสวน สามร้อยนะพี่นะ จัดไป ต่อไปสมสมเด็จบ้าง นี่ ดูพิมพ์กันเอาเอง ชิ้นไหนถูกใจทักหาน้องแรมเลย นี่ค่ะ จัดไป ต่อไป นี่ค่ะ สมเด็จโต อันนี้เขาเรียกร้อยปีเหรอ เรียกก็ไม่เป็น นี่ค่ะ จัดไป สามร้อยนะ จัดไป ต่อไปรูปรูปหล่อปั๊ม นี่รูปหล่อปั๊ม พัฒนกิจหกศูนย์ นี่คิดชื่อเต็มไหมน้องแรมยังอ่านไม่ค่อยจะชัดเลย สองศูนย์กว่าแล้วเนี่ย อันนี้ย่อมั่งอะไรมั่งอ่านไม่เป็นเลย จัดไป เพราะว่า ดูไม่ค่อยเก่ง ต่อไปเป็นลพบุรีผู้ยานนะชิน นี่ค่ะ สวยมากนะชินนะ ดูนะ ดูเนี่ย ดูความเก่าทะลุจอ สามร้อยนะพี่ได้จัดไป ต่อไปเป็นพระกริ่ง นี่ค่ะ เป็นพระกริ่ง กิ่งจีน สามร้อยจัดไป ต่อไปนี่ค่ะ อันนี้เหรียญ เหรียญ เหรียญจุฬาลงกรณ์อ่ะ สวยมาก เขาเรียกเหรียญหยดน้ำมั้งอย่างเงี้ย สวยจัด เลี่ยมหยดน้ำ สามร้อยนะพี่นะ สวยจัด ต่อไป สมเด็จนี่ค่ะ สมเด็จแต่ละพิมพ์มันไม่เหมือนกันนะพี่นะ ดูกันเอาเอง ถูกใจจัดไปได้เลย ถูกใจจัดไปได้เลย ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนี่ค่ะ ช้างให้ สามร้อยนะพี่นะสนใจทักติดต่อได้เลย ต่อไป รูปหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่อทองสุขนี่ องค์ใหญ่มากจัดไป ต่อไป กิ่งจีนอันเนี้ยโคตรเก่า เนี่ย เราจัดดูเนื้อสิ ถ้ายิ่งเอาเลนกล้องส่องนะอืม บาดตาบาดใจสามร้อยนะคะ ต่อไปเป็นสังกระจายนี่ อันนี้ไม่รู้เหมือนจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะสังกระจายองค์ใหญ่ สามร้อยจัดไปเนื้อดิน จัดไป ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินหน้าทอง นี่ค่ะ เขาเรียกรุ่นหน้าทอง สามร้อยนะพี่นะจัดไปได้เลย ต่อไปเป็นเหรียญ อะไรสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีอะ เหรียญโคตรหนาดูดินี่ สามร้อยจัดไป โคตรเก่านะหนึ่งเจ็ดแปดสองนู่น ถึงหนึ่งเก้าแปดสอง ต่อไปต่อไปต่อไป หลวงพ่อจันทร์ รูปหล่อหลวงพ่อจันทร์ ความเก่านะจัดไปโอ้หลวงพ่อจันทร์ยังเก่า นี่ค่ะ จัดไปอันนี้สมเด็จไม่รู้พิมพ์อะไรอะพิมพ์ระฆังหรือเปล่า ไม่แน่ใจ จัดไป ชื่นชอบสมเด็จทักมาได้เลย ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ย ดอนไร่รูปหล่อปั๊ม มีกิ่งนะใต้ก้น สามร้อยจัดไป ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ต่อไปเป็นสมเด็จอันนี้กัลยามั้ง เนี่ย แกะเงินไปขายแล้วนี่เหลือแต่เทียน จัดไปสามร้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นเหรียญอันนี้นี่ สองสี่ห้าเก้า วังเชื่อม ข้างหลังสวยมากผิวเดิมสามร้อยจะไป ต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อจินสนิมแดงเนี่ยสวยมาก นี่นี่สะดือจุน ถ้ารู้ที่นะคนไหนรู้ที่อย่าได้เปรียบเพราะว่าพระสวยๆเยอะ น้องแรมไม่รู้จักที่ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนี่ค่ะ เตารีด นี่สวยจริงสามร้อยนะคะ แล้วก็สมเด็จพิมพ์ตื้นนี่ จัดไป สวยจริงคนหนึ่งหา ทักหาน้องแรมได้เลยต่อไปหมดแล้วนะราคาสามร้อยหมดแล้ว สภาพประชมนี่เนื้อชินอันนี้ก็เรียกพระรอดมั้งปิดไปที่ห้าร้อย เก่าจัด เก่าจัดไปไงห้าร้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทิมนี่ ล็อกเก็ต ชิ้นใหญ่นะไม่ใช่ชิ้นเล็ก แปดร้อยนะคะปิดไว้ที่แปดร้อย หลวงปู่ทิม ต่อไปเป็นพระพิจิตร ถ้าคนเคยเห็นเคยบูชารู้ได้เลยปิดไว้ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนี่ค่ะ นี่ปิดได้เลยพระพิจิตร พันสองนะคะต่อไปพระรอด เอ้ยไม่ใช่พระรอดเรื่องอะไรลีลาเม็ดขนุน นี่ นี่ตอกวัดตอกโคดมีหมดมีหมดทุกอย่าง นี่ค่ะมีเก้าองค์ นี่ค่ะ จัดไป เฮ้ยลืมไปแล้วว่าบอกไปกี่บาทอันนู้นอะ จัดได้เลยนะเก้าองค์เอาเจ็ดร้อย หรือหนึ่งพันก็ไม่รู้ เจ็ดร้อยจ้ะ ต่อไปชิ้นสุดท้าย เนี่ยไอเนี้ยเข็มขัดหรืออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมีลูกตะคดด้วย อันนี้ปิดไปที่หนึ่งพันสองร้อยบาท เก่าจัดบอกเลย นี่เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆก่อน อย่างเงี้ยมันจะชัดกว่านี่ถ้าขยายมันไม่เห็นมันไม่เห็น เนี่ยลูกอะไรลูกตกเบี้ยแก่เนี่ย นี่ค่ะ ยาวใส่เอวคนอ้วนได้เลยนะนี่ จัดไปอันนี้พันสอง งดต่องดจองนะตรงไหนต่อน้องจะแรมเนี่ยน้องจะแรมไม่ขายนะ ถือซะว่าไม่ไม่คิดว่า ไม่สงสารกันเนาะเอาแค่นี้เนี่ยพอ เอาฝากพี่พี่ FC นะชอบที่ไหนบอกอีพีบอกมาเลยให้ถูกต้องทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลยงดต่องดจองนะเอาฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ